แฟนคลับได้ยินแล้วน้ำตาไหล ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดชัด ประเด็นทำไมไม่มีแฟนใหม่ เพราะเหตุผลนี้เองค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวกุ๊กเขมราฐจะมาอัปเดตข่าวสารของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะบอกผู้ใดก็ฮู้ว่าช่วงนี้งานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกปังแฮงงานอยู่ทางหน้าเพิ่นสองสามร้อยงานเพิ่นว่า ตอนนี้ก็บ่อยากคิดเรื่องมีแฟนใหม่หรือว่ามีครอบครัวใหม่ แล้วที่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาเว้าอยู่ค่ะพี่น้องเวลาแฟนคลับมักถามว่าเป็นหยังคือบ่มีแฟนใหม่คือบ่ตกเปิดตัวแฟนใหม่สักเทื่อคือบ่มีคนใหม่อยู่เป็นโสดมาโดนละเด้จังซี้นะพี่น้องเห็นแต่ทำงานงงๆๆหาเงินอยู่แล้วที่นี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็เลยออกมาตอบกลับค่ะพี่น้องว่าสิมีแฟนไปเฮ็ดหยังแล้วก็ผู้ใหญ่ฟินแลนด์เลาก็ยังแคร์ความรู้สึกของลูกๆอยู่ย้านลูกน้อยใจเพราะว่าเจ้าของก็เติบโตมาในครอบครัวที่หย่าร้างแล้วก็ย่าเป็นคนเลี้ยงมาแต่น้อยๆเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้อยากมีคนใหม่ค่ะพี่น้องตอนนี้ขอลุยกับการทำงานก่อนทำงานที่ เพิ่นฮักแล้วก็ดูแลลูกๆศิลปินในวงเพิ่นหลายๆร้อยหลายชีวิตเพิ่นว่าจั่งซี้นะหลายร้อยชีวิตเนาะทั้งสิค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแหน่แล้วก็ธุรกิจอ่าร้านคาเฟ่แหน่ทั้งขอนแก่นทั้งอุดรแล้วก็ธุรกิจอ่าเพิ่นก็เป็นอ่าหุ้นส่วนอยู่ในวงหมอลำเพิ่นก็เป็นบอสเนาะผู้บริหารในวงหมอลำนะอีสานนครศรีแหน่แล้วก็ฟินคลับเพิ่นแหน่หลายๆอย่างจนบ่มีเวลาพักผ่อนเพิ่นก็เลยนี่แหละเพิ่นก็เลยตอบกลับไปว่าอาจะเอามาเฮ็ดหยังแฟนคันสิมีแฟนก็ต้องให้แฟนเลี้ยงบ่ต้องไปเลี้ยงแฟนเออสิหาเงินให้แฟนเลี้ยงนำบ่อะไรประมาณนี้ค่ะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดีกว่าว่าเพิ่นตอบจั่งใดเพิ่นเว้าจั่งใดแหน่ในเรื่องนี้แต่ที่นี่ทางแฟนคลับพอได้ยินผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าถึงเรื่องนี้ทุกคนก็อ่าสงสารเห็นใจเนาะเห็นใจแล้วก็ทุกคนบางคนก็พอได้ยินผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อ่าเว้าออกมากะไห้น้ำตาไหลไปนำเพิ่นเออเข้าใจความรู้สึกเข้าใจหัวอกคนเป็นพ่อเข้าใจความรู้สึกคนเป็นลูกจั่งซี้นะคะพี่น้องเข้าใจหลายๆอย่างของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เจอปัญหามาทุกอย่างค่ะพี่น้องไปฟังกันดีกว่าค่ะจากปากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าเพิ่นเว้าจั่งใดแหน่เนาะพี่น้องเนาะค่ะไปฟังกันเลย
ลูกเต้าก็โอเคอยู่ดอกพี่น้อง ลูกเต้ากัน ตั้งแต่กับลูกเต้าคือเก่าล่ะพี่น้อง บางเทื่อ บางเทื่อมันบ่ได้ไปหากันดูเนี่ยมันก็บ่ได้แปลว่า สิตามมื้อเจ้าเห็นดอก ลางเทื่อมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ลางเทื่อข่อยก็บ่อยากเว้าลางเทื่อก็บ่อยากว่าคันข่อยได้เว้าได้ว่าแล้วก็ว่าข่อยเว้าข่อยว่าเนาะพี่น้องเนาะข่อยก็เลยบ่อยากเว้าปานใด เออ เรื่องลูกเรื่องเต้านี่ข่อยก็ ปล่อยไปตามเวรตามกรรมไปพี่น้อง ตามเวรตามกรรมบ้านจังไดที่บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาแต่ว่า ก็บ่อยากไปเล่น ตำหน้าตำหลังหลายโพดเอาตามซ้ำใดหั่นล่ะพี่น้อง ผู้ใดเขาก็ฮักลูกเบิดนั่นล่ะพ่อก็ฮักลูกแม่ก็ฮักลูก มุมไผมุมมันมุมเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีมุมเฮาก็ว่าเฮาดี เฮาบ่ได้ว่ามุมไผดีเฮาว่าแต่ว่า มีแต่ว่า เออยามลูกมาหาเฮาเนี่ยเฮาก็เลี้ยงเอาเฮาก็เบิ่งเอาเงินเฮาก็ส่งซุเดือนอยู่ ค่าเทอมก็จ่ายปีหนึ่งหลายแสน เมืองนอกเมืองนาก็พาไปเที่ยวอยู่วันหยุดก็มาเอามาอยู่นำ บ้านแล้วนี่ล่ะสิมาอยู่กับคักโลด บ้านสร้างหลังใหญ่ๆนี่สร้างให้ผู้ใดอยู่ก็สร้างให้ลูกอยู่ตอนเฟยๆมาอยู่ เจ้าว่าข่อยก็สิเจ้าว่าข่อยเสียวเมียง่ายอยู่บ่เจ้าก็เว้าไปเนาะ อีซี่ก็ได้ เจ้าก็ว่าเว้าปานข่อยเสียน ข่อยเสียนไปสร้างให้ผู้ใดมาอยู่ไปนั่นข่อยก็อยู่เองข่อยนี่ล่ะ กับลูกกับเต้าเราหลานข่อยนี่ล่ะ กับน้องกับนุ่งข่อยนี่ล่ะบริวารข่อยนี่ล่ะ ข่อยเสียผู้ใดมาเชิดหน้าชูตาข่อยบ่เอา คันเดียวข่อยมาเอามาเชิดหน้าชูตานี่ ยากอยู่ดอกเพราะว่าเขาได้หาเงินคักแล้วเขาได้เดินได้ลำแข่งกับของเขาแล้ว ยากที่จะเอาคนมาจองเขาลงมันยากนอกจากอะไร ฝ่ามันทรงลงมาอีกจังมากันแต่ว่าข่อยเว้าม่วนไปซื้อ อัน อยากนั่นอยากนี้อยากเซิงอะไรเนี่ยโอ้ข่อยนายโอ้ข่อยนายข่อยเบิดว่าละแล้ว ข่อยไม่ได้สิหาเงินไม่ได้เลี้ยงลูก เว้าไปซื้อเว้าลายไปซื้อ เก็บแต่เงินนี่ เถ่ามาใส่ใส่เสียบๆนี่ พอแต่มีเงินนี่ผมไม่ได้อยู่กันแล้วก็สร้างมันตัวไปหาหมู่เอาพวกตัวเงินหลายๆบืนดอกหมู่สิมาหากันได้ คันอึดเงินนี่โอ้ยจ้างไผก็บ่มีหมู่นำดอกอีหลี คันเฮามีแต่เงินนี่เอ้ยจักหมู่จักบริวารจักหยังเพียบ ตอนเป็นเด็กมันสร้างบารมีสร้างบริวารสร้างเงิน เฒ่ามาบ่อึดแต่ผู้สิอ้อมล้อม แต่ว่าคันเฮาเฒ่ามานี่เฮาบ่มีหยังมีแต่ กระเป๋าเปล่าๆนี่ คุณค่าก็บ่มีอิหยังก็บ่มีนี่โอ้ยจักไผสิมาสอนเฮาอยู่หั่น ข่อยก็เลยบ่สอน อืมตะกี้ข่อยสอนอยู่แหล้วมันก็มีลูกมันมีลูกมีเต้านำกันซุมื้อนี่สิมาใหม่ข่อยก็บ่สอนเดี๋ยว อืม มันบ่คือเก่าเด้ อันนั้นก็บ่คือเก่า เอาขึ้นนอนจมขึ้นผู้เฒ่า ข่อยก็ว่าไปสำหรับพี่น้องข่อย เป้าตลกคบคันไปเฮ็ดอะไรเฮ็ด เอฟ ซี หัวอันนี้เขาเฮ็ดไป แต่จะข่อยไปลงหลักปักฐานเชิดชูเอามาชูหน้าชูตามาเฮ็ดอันนี้นี่ คือสิบ่มีดอก บ่เข้าสมองจักเที่ย คันเว้าให้ม่วนนี่เว้าไปอยู่ บ่แน่ล่ะเนาะบ่ถือวางไผก็บ่ฮู้ติก็แม่นอยู่ล่ะยามนั้นก็ยามนี้ก็ว่าจังซี่ล่ะ ยามนี้ก็ว่าจังซี่แต่ว่ายามพุ่นยามถือวางมาผู้ใดก็ไม่ถือใครก็ไม่รู้ว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าคันข่อย คันข่อยมี แฟนใหม่ครอบครัวไปเนี่ยข่อยก็คิดพ้อลูกข่อยดอกว่า มันก็สิถามอันนั้นนี่เขาก็โอ้ย แล้วมันเป็นหม่องจุดจุดจุดประกายที่ข่อยบ่อยาก บ่อยาก มีหยังมีอยากมีแต่เงินครับมีมีแต่ลูกคันมีอย่างอื่นมานี่มันสิลืมฮอดลูกบ่ได้พี่น้องข่อยก็ได้ ข่อยย้านคันข่อยมีครอบครัวใหม่มีลูกใหม่ ลูกที่ข่อยตั้งใจใจเฮ็ดออกมาเนี่ยเขาก็สิ คิดน้อยใจคิดเสียใจเด้แต่นี่เขาก็น้อยใจแพงเราใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็น้อยใจแพงแล้ว ส่วนเขาสิไปมีครอบครัวใหม่อีก ลูกเขาก็ยังสิ แป้วไปยังเป็นนา เขาโยงสิเขาเขาบ่ได้มีปัญหาเขาว่าขาดประโยชน์อหย่างเขาบ่ได้ ต้องการมันเนี่ยเขาโยงเสียกันได้มีกำลังหาเงินหากินหาอยู่ไป สร้างงานสร้างธุรกิจธุรกรรมไป เนี่ยอัน คันว่าลูกใหญ่ก็จังว่าเนาะ แต่ว่าคันลูกน้อยมันนี่มันก็สิจดจำแล้วเพราะว่ามัน ลูกบ้านใหญ่ได้ลูกอีกผู้นึงแล้วติมันสิว่าโอ้ยมันก็บ่แม่นล่ะ เพราะอย่างที่เราข่อยน่ะเติบโตมาใน ครอบครัวที่แบบว่าพ่อแม่หย่าร้างกันข่อยใหญ่มานำย่าข่อยเนาะ ข่อยจะฮู้ดีว่าเด็กน้อยมันสิมันสิต่อให้แข็งแกร่งแค่ไหนมันก็ต้องคิดแหละพ่อแม่มาเลิกกัน เลิกกันก็ปกติอยู่แต่ว่าอ่ะย่างเห็นไรพ่อก็ให้ย่างพ่อไป ให้ย่างพ่อนี่คือ ให้พ่อย่วงสีละสภาพย่วงสีละ เวลาลูกมาหาลูกจะสบายใจนะ ลูกมาปรึกษาลูกมาพัดพึ่งพิงกับสิได้ ไปเรื่องการอาลาลาดได้
ค่ะพี่น้องพ่อพี่น้องฟังแล้วเป็นจังไดแน่ค่ะ ความคิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นคิดดีนะคะแล้วก็เพิ่นเป็นคนวางแผนอนาคตได้ดีมากๆ วางแผนอนาคตให้ลูกๆ เออบ้านที่สร้างทุกสิ่งที่สร้างอยู่ตอนนี้ก็คือก็ให้ลูกๆคือเก่าบ่ได้เอาไปใส่เพื่อลูกๆเพิ่นคือเก่าเพิ่นก็ยังบ่ได้คิดว่าเพิ่นจะมีใหม่มีคนใหม่แต่ตอนนี้ขอลุยงาน ขอกอบโกยงานกอบโกยเงินให้ได้มากที่สุดตอนที่มีแรงอยู่เนาะพี่น้องเนาะแฟนคลับกะยังสนับสนุนมากมายค่ะพี่น้องในความคิดของแฟนคลับเนาะอ่าเขาก็มาคอมเมนต์ในทางที่ดีล่ะค่ะเพราะว่าอ่าลูกๆโตขึ้นเขาก็จะรู้เองว่าพ่อรักเขามากพ่อยอมพ่อไม่ยอมให้ใครมาแทนที่อ่าพ่อรักลูกและครอบครัวของพ่อมากๆค่ะพี่น้องคุณพ่อเป็นพ่อที่ดีมากๆบอสบิ๊กนี่ค่ะ แล้วแฟนคลับคนนี้ก็บอกว่า อ่าแสดงความคิดเห็นเนาะมาว่ายิ่งเขาโตมา เขารู้ว่าพ่อแม่เขาอยู่ตรงไหน เด็กเขายิ่งโหยหาแต่พ่อแม่เขาเท่านั้นแหละ เชื่อเหอะ ยิ่งรู้ว่าพ่อแม่อยู่คนละที่ เดี๋ยวก็หาพ่อ เดี๋ยวก็หาแม่ เด็กเขาไม่เลือกใคร นอกจากพ่อกับแม่เท่านั้น เราเลี้ยงมาหลายต่อหลายรุ่นแล้วค่ะ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากแฟนคลับเนาะ บางคนก็บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อย่ารีบมีเลย เออ เจ้าเป็นคนดี คอยดูตั้งแต่เจ้าเป็นบ่าวอุดรเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่เพิ่นมีเพจบ่าวอุดรพาเพลินตะกี้อยู่ฟินแลนด์ก็เห็นอยู่ แล้วก็เพจเพจนั้นคนติดตามก็หลายหลายแล้วที่นี่มันมีความผิดพลาดทาง Facebook บ่หรือจังไดมันก็ปิดไปซื่อๆนี่พี่น้องหายไปเลย คนหาคนยังก็บ่ได้หายไปเลย มันอาจจะมีการปลอมแปลงเพจขึ้นมาใหม่ๆเรื่อยๆแบบว่าหมวด เอ ไอ หมวดอ่าอ่าหมวด YouTube Facebook เนาะเขาตรวจสอบได้จังซี้นะว่าผู้ใดจักผู้ใดเป็นตัวตนจังซี้นะเขาก็เลยเออตัดปัญหาเพจเพิ่นก็เลยปลิวไปแต่กี้คันผู้ใดติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะเพจก่อนหน้านั้นเพิ่นชื่อบ่าวอุดรพาเพลินเนาะเออเอาเป็นว่าก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ล่ะค่ะผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นก็เป็นกำลังใจสนับสนุนเพิ่นรักพ่อก็ต้องรักลูกเนาะรักลูกก็ต้องรักพ่อสนับสนุนไม่โยงให้ใครเป็นดราม่าเพราะว่าผู้ใดเขาก็ต้องฮักลูกเขาอยู่แล้วค่ะพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้สาวกุ๊กเขมราฐก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ